พระองค์ตรัสว่าอย่างไร พระคุณของผู้ที่ทำให้เรารู้แจ้งอริยสัจสี่ นะ พระองค์บอกอานนท์ บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว หมดความสงสัยในทุกข์ หมดความสงสัยในทุกขสมุทัย หมดความสงสัยในทุกขนิโรธ หมดความสงสัยในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา การที่จะทำปฏิการะคุณแก่บุคคลนั้น ด้วยการอภิวาท ด้วยการลุกลับ ด้วยการทำอัญชลี ด้วยการทำสามีจิกรรม ด้วยการให้ จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ ขีลานะปัจจัยเภสัชบริขารนั้น เราไม่กล่าวว่าเป็นการกระทำปฏิการะคุณที่สมกัน ให้ขนาดไหนก็ไม่สมกันเลย นะ เพราะว่าการรู้และสัจสี่มันมีคุณ อานิสงส์ยิ่งกว่า โยมจะให้เงินมาเป็นสิบล้านร้อยล้าน ก็ยังไม่สมกัน เหมือนกับผู้เจ้าบอกอะนะ ว่าเรายกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินให้กับมารดาบิดา อันนั้นแค่มารดาบิดานะ ผู้เจ้ายังบอกว่ายังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนที่สาสมกันเลย นะเพราะมารดาบิดามีบุญคุณมาก และนี่ให้รู้อริยสัจสี่ยิ่งกว่าอีก นะยิ่งกว่านั้นอีก พระเจ้าจะบอกโอ้ไม่สมกันจริงๆแล้วนะอ่า เพราะเหตุว่า คนที่รู้อริยสัจสี่แล้วเนี่ย จะหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกอีกต่อไป โยมให้ราชสมบัติทั้งแผ่นดินกับพ่อแม่พ่อแม่ก็ยังต้องไปอบายทุคติวินิบาตนรก มันเลยไม่สมกันอย่างนี้เข้าใจไหมอ่า ถ้ามองมองเผินๆเอ๊ะทำไมไม่สมกันผมก็ให้เยอะแล้วนะเนี่ยนะใช่ไหมอ่าเป็นอย่างนี้ อืม นี่ให้อมตะเลยนะ และอมตะเนี่ยเป็นทรัพย์ที่แท้จริงของมนุษย์ นะ ทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์ที่แท้จริงโยม ทรัพย์ที่แท้จริงของพวกเราคือโลกุตระหรืออมตะธรรม นะ การหลุดพ้น เนี่ยเป็นทรัพย์ นะ ดังนั้นเราต้องตระหนักเลยนี่คือสุดยอด นะ ท่านวงเล็บไปว่าการให้ฝ่ายวัตถุ จึงไม่เป็นการตอบแทนที่สมควรแก่กัน จริงๆแล้วผู้เจ้าตรัสในพระสูตรนี้มากกว่านี้ นะ มากกว่านี้เดี๋ยวจะให้ดูนะพระองค์ตรัสพระสูตรเต็มว่ายังไง นางประชาบดีเนี่ย นะ นางประชาบดีโคตมีเนี่ยจะถวายผ้ากับพระพุทธเจ้า นะและพระเจ้าห้าม ให้ไปถวายในสงฆ์ นะ ไม่ยอมกัน นะ เห็นไหมชอบมีความเห็น นะ ผู้เจ้าจะให้อานิสงส์มากกว่าไม่เอาอีกนะ มองไม่ออกไง พระอานนท์ก็มองไม่ออก พระอานนท์ก็มาขอ ผู้เจ้าบอกดูก่อนโคตมี จงถวายในสงฆ์เถิด เมื่อถวายในสงฆ์แล้ว จักเป็นอันพระนางได้บูชาทั้งอาตมาภาพและสงฆ์ เห็นนะ นางประชาบดีก็เลยบอกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผ้าใหม่คู่นี้หม่อมฉันกลอได้ทอเองตั้งใจอุทิศ พระผู้มีพระภาค ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์ได้โปรดรับผ้าใหม่ทั้งคู่นี้ของหม่อมฉันเถิด โอ้ไม่ยอมนะเนี่ย พระเจ้าให้ถวายในสงฆ์ก็ไม่ยอม นะ แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็ยันกันอย่างนี้ นะ พระเจ้าพูดสามรอบพระเจ้าพอละ พระอานนท์อยู่ใกล้ๆพระอานนท์บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาค โปรดรับผ้าใหม่ทั้งคู่ของ พระนางมหาประชาบดีโคตมีเถิด พระอานนท์ขอแล้วต้องประกอบด้วยเหตุผลด้วยอ่าดูพระอานนท์ให้เหตุผลอะไร นี่ พระนางประชาบดีโคตมี มีอุปการะมาก เป็นพระมาตุจฉาผู้ทรงบำรุงเลี้ยง ประทานพระขีระสะ นะ พระขีละลดอืม แด่พระผู้มีพระภาคเมื่อพระชนนีสวรรคตแล้ว ได้โปรดให้พระผู้มีพระภาคทรงดื่มเต้าพระถัน แม้พระผู้มีพระภาค ก็ทรงมีอุปการะมากแก่นางมหาประชาบดีโคตมี พระนางทรงอาศัยพระผู้มีพระภาคจึงทรงถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ได้ทรงอาศัยพระผู้มีพระภาคจึงทรงงดเว้นจากปาณาติบาต จากอทินนาทานจากกาเมสุมิจฉาจาร จากมุสาวาทจากฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเพราะดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยได้ ทรงอาศัยพระผู้มีพระภาค จึงทรงประกอบด้วยความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ทรงประกอบด้วยศีลที่อริยะมุ่งหมายได้ ทรงอาศัยพระผู้มีพระภาค จึงเป็นผู้หมดความสงสัย ในทุกข์ ในทุกขสมุทัย ในทุกขนิโรธ ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาได้ แม้พระผู้มีพระภาค ก็ทรงมีพระอุปการะมาก แก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี นะ ยกทั้งคู่เลย ว่าต่างคนต่างมี อุปการะมากแก่กัน นะ และถ้าพระอานนท์พูดอย่างนี้ พระพุทธเจ้าไม่คัดค้านเนี่ย แสดงว่า นางประชาบดีนี่ได้โสดาบันแล้วนะเนี่ย นะอ่า ถูกแล้วอานนท์ถูกแล้วอานนท์ จริงอยู่ ที่บุคคลใด อาศัยบุคคลใดแล้วเป็นผู้ถึงพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดีเพียงการกราบไหว้ การลุกลับ ทำอัญชลีกรรมทำสามีจิกรรม ด้วยเพิ่มให้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และขีลานะปัจจัยเภสัชบริขาร บุคคลใดอาศัยบุคคลใดแล้ว งดเว้นจากปาณาติบาต จากอทินนาทาน จากกาเมสุมิจฉาจาร จากมุสาวาท จากฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเพราะดื่มน้ำเมา คือสุราและเมลัยได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนต่อบุคคลนี้ด้วยดี เพียงการกราบไหว้ ลุกลับ ทำอัญชลีกรรม ทำสามีจิกรรม ด้วยการเพิ่มให้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่อริยะมุ่งหมายได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดี เพียงการกราบไหว้ ลุกลับ ทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรม ด้วยเพิ่มให้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร บุคคลใดอาศัยบุคคลใดแล้ว เป็นผู้หมดความสงสัยในทุกข์ ในทุกขสมุทัย ในทุกขนิโรธ ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดี เพียงการกราบไหว้ การลุกลับ การทำอัญชลีกรรม การทำสามีจิกรรม ด้วยเพิ่มให้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจยเภสัชบริขาร ดูก่อนอานนท์ ก็ทักขิณาปาติปุคลิมีสิบสี่อย่าง จากนั้นพระศาสดาก็ บัญญัติการให้แก่บุคคลมีสิบสี่แบบ นะ แล้วจากนั้นก็บัญญัติการให้ถึงสงฆ์ นะอ่า ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการ ตอบแทนนางประชาบดีให้ได้อานิสงส์สูงสุด คือให้ในสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้อานิสงส์มากกว่าการให้กับพระพุทธเจ้าโดยตรงเสียอีก สูงสุดนะ ท่านตรัสปาติปุคลิกมาสิบสี่แบบ แล้วตรัสทานที่ให้ในสงฆ์มา ทานที่ให้ในสงฆ์ ไปขอสงฆ์เนี่ย นะ แม้สงฆ์ส่งภิกขุมารูปเดียวมารับเป็นตัวแทนของสงฆ์ นะ ก็ยังได้มากอานิสงส์มากกว่า การให้ทานโดยบุคคลทั้งหมดสิบสี่แบบที่กล่าวมา โอ้ เห็นไหม แต่อานนท์ไม่รู้ประชาบดีไม่รู้ นะเห็นนะ เนี่ยพวกชอบแย้ง ชอบมีความเห็น ชอบขัดนะอืมชอบเอาแต่ใจตัวเอง ชอบมีความเห็นตัวเองนะ คิดเองเออเองปรุงแต่งนะ มันต้องหยุดปรุงแต่งอ่ะต้องฟังใครฟังพระพุทธเจ้า นะการที่โยมเป็นรัตนห้าเนี่ย คือประกาศคำตถาคตเนี่ย นั่นคือโยมกำลังนี่พระสูตรหนึ่งเรื่องรัตนห้าว่ามีใครบ้างคือผู้ที่ประกาศคำตถาคตเป็นหนึ่งในรัตนห้ารัตนห้ามีพระพุทธเจ้าผู้ที่ประกาศคำตถาคตผู้รู้แจ้งในคำตถาคตผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำตถาคตผู้มีความกตัญญูกตเวที นะ แก้วห้าประการที่สว่างไสวหาได้ยากในโลก แล้วจากนั้นอีกพระสูตรหนึ่ง จะบอกว่าใครที่แสดงธรรมที่ตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ประพฤติมาว่าประพฤติมาเนี่ยนะ อันนี้จะทำให้เกิดสังฆสามัคคี นั่นคือคนที่ประกาศคำตถาคตเขาก็แสดงว่าเขากำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติใช่ไหมภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์อะไรไม่ได้บัญญัติก็ต้องบอกว่าไม่ได้บัญญัติ อะไรไม่ได้ภาสิทธิ์ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ภาสิทธิ์ อะไรที่พระเจ้าไม่เคยประพฤติมาก็ต้องยืนยันว่าอันนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยประพฤติมานะ การทำอย่างนี้ได้อานิสงส์อะไร <coughs> พระเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป นะ และจะไม่พลาดธรรมอันเกษมจากโยคะ ธรรมอันเกษมจากโยคะเกษมเขมะเกษมก็คือปราศจาก โยคะก็คือเครื่องร้อยลัดธรรมที่ปราศจากเครื่องร้อยลัดก็คือนิพพาน ดังนั้นคนคนนั้นจะไม่พลาดนิพพาน นะ คือธรรมอันเกษมจากโยคะนั่นเอง นะ ดังนั้นการที่เราประกาศคำตถาคต เรายืนหยัดยืนเคียงข้างพระพุทธเจ้าเผยแผ่คำของตถาคตเนี่ยได้อานิสงส์หมด นะอ่า แล้วเท่ากับเราเนี่ยทำกรรมกับพระเจ้าโดยตรง เราไม่ได้เผยแผ่คำที่แต่งใหม่ หรือคำที่สาวกมาภาสิทธิ์ขึ้นทีหลัง นะ อ่าแต่เราเผยแผ่คำของศาสดาอ่า นั้นคนที่มีธุลีในดวงตาน้อยคนที่มีอินทรีย์แก่กล้า คนพวกนี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ยินได้ฟังคำตถาคต พระเจ้าจึงบอกท่านตัดสินใจแสดงธรรมเพราะเห็นประโยชน์แก่คนพวกนี้ นะเพื่อไม่ให้คนพวกนี้เสียโอกาส เพราะ คนบางคนในโลกนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ยินได้ฟังเนี่ยจะไม่มีโอกาสบรรลุธรรมเลย อืม พระองค์ก็พิจารณาเห็นแล้วว่าสัตว์ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยเนี่ยยังมีอยู่ นะ สัตว์ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมีเป็นแน่ ประกาศไปเถอะโยมบอกไปเถอะคำพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครมีอินทรีย์แก่กล้าเท่าไหร่ นะ สุตตะคือคำพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เรียกอย่างว่ากระแสแห่งธรรม เพราะกระแสแห่งธรรมะเนี่ย ย่อมถูกต้องบุคคล ใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต เมื่อกระแสแห่งธรรมถูกต้องบุคคลแล้วเนี่ย ใครจะรู้ว่าคนคนนี้ จะหลุดพ้นเลยจะเป็นอริยะ หรือจะเข้าถึงพระรัตนตรัย หรือจะทำให้เกิดการประพฤติดีงามขึ้นมา พระพุทธเจ้าเท่านั้น เป็นผู้ที่ทราบ ดังนั้นเราไม่ต้องสนใจอะไร เอาคำไปให้เขาได้ยินก่อน ง่ายที่สุดแค่นี้ นะ ถ้าเราเป็นโรงเรียนเป็นโรงพยาบาลเป็นหน่วยงานเปิดให้คนได้ฟัง คนมีโสตประสาททางโสตะ เสียงเข้าหู นะ หลุดพ้นได้ นะ ละความชั่วทำความดีขึ้นมาได้ กิเลสคนเนี่ย ต้องแก้ด้วย พุทธวจนะ คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คำพุทธเจ้าประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ชำระกิเลสคนได้ แต่คำของเราปุถุชนเนี่ยพูดไปเถอะ นะ กิเลสไม่ยุบหรอกกิเลสคนไม่ยุบ แต่พอคำพุทธเจ้าเนี่ยกิเลสคนยุบ นะเออมันเป็นเรื่องแปลกนะ อันนี้คืออานุภาพศาสดาเรา ดังนั้นหลายที่เนี่ย เวลาในงานศพ ก็เอาพุทธวจนะไปสาธยาย เป็นเรื่องที่หลายๆคนหลายๆสถานที่ประสบมา ด้วยลักษณะแบบเดียวกันคือ ในที่นั้นจะเกิดอาการเงียบ นะ เงียบแบบวังเวงเลยนะเงียบกริบเลยนะอ่า พอคนสาธยายคำพระพุทธเจ้าเนี่ยโยม คำพระพุทธเจ้ามันมีอำนาจอ่ะ มันแปลกมันไม่เหมือนคำมนุษย์ทั่วไปอ่ะ โยมอยู่คนเขามาเล่าให้อาตมาฟังเขาก็ไปงานศพแล้วเขาขอ เจ้าภาพเนี่ยสาธยายพุทธวจนะ สาธยายไปสามพระสูตรสี่พระสูตรห้าพระสูตร ศาลาเขาก็เริ่มเงียบศาลาข้างๆเริ่มเงียบศาลาปีกซ้ายปีกขวาเริ่มเงียบเงียบหมดเลยห้าหกศาลาแถบนั้นหันมาฟังตรงนี้หมดเลย เขาบอกมันเกิดอะไรขึ้นนะนะแล้วจะเป็นอาการอย่างนี้เกือบเกือบทุกที่นะอ่าพุทธวจนะเป็นอย่างนี้ นะมีอานุภาพ และคนฟังเนี่ยจะบรรลุธรรมได้ถ้าเขาตั้งใจฟัง นะ พระองค์บอกว่าผู้ที่เงี่ยโสตลงฟัง ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปนิสัย อุปนิสัยคือความเคยชินในฝั่งดี ในสิ่งที่เป็นกุศล แสดงว่าคนนั้นมีความเคยชินในฝั่งที่เป็นกุศลมาก ผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นผู้มีอุปนิสัย ผู้มีอุปนิสัย ย่อมจะกำหนดรู้ซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะละซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะถูกต้องวิมุตติโดยชอบหลุดพ้นได้ ด้วยการเงี่ยโสตลงฟังตั้งใจเงี่ยโสตลงฟังเท่านั้นเอง นะ ขณะขณะที่เราตั้งใจเงี่ยโสตลงฟังอีกพระสูตรหนึ่งผู้เจ้าบอกว่า นะ นิวรณ์ห้าจะดับไป เวลาโยมตั้งใจจะฟังอะไรจริงๆเนี่ย ความง่วงเหงาหาวนอนไม่มีความฟุ้งซ่านจะไม่มี นะความสงสัยลังเลจะไม่มีนั่นคือนิวรณ์ห้าจะดับไป เมื่อนิวรณ์ห้าดับไปพระองค์บอกว่าโพชฌงค์เจ็ดองค์ตรัสรู้ธรรม จะถึงพร้อมซึ่งความบริบูรณ์ และวิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ นะ ดังนั้นแค่เราเนี่ยพยายามตั้งใจฟังปุ๊บเนี่ย ขณะนั้นเนี่ยพร้อมที่จะบรรลุธรรมแล้ว นะ นี่คือประโยชน์ของการเงี่ยโสตลงสดับ การเงี่ยโสตลงสดับยังเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่ง สัจธรรมสิบสองขั้นตอน มีศรัทธา เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงเห็นนะเงี่ยโสตลง ฟังซึ่งธรรม ทรงจำธรรมนั้นไว้ ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมะทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ฉันทะย่อมเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นี่สิบสองขั้น จากคนที่ไม่รู้อะไรเลยศูนย์ จะทำยังไง สร้างศรัทธาก่อนแล้วเข้ามาหา เข้ามาหาแล้วต้องเข้ามานั่งใกล้ การนั่งใกล้ เป็นธรรมะ ที่มีอุปการะมาก ต่อการเงี่ยโสตลง นั้นถ้าไม่มีโอกาสได้นั่งใกล้จะไม่ค่อยเงี่ยโสตลง นะ นั้นผู้เจ้าบอกให้เข้ามานั่งใกล้ การเงี่ยโสตลงจะมีขึ้น การเงี่ยโสตลงฟัง เป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำ ถ้าเราได้เงี่ยโสตลงฟังปุ๊บเราจะเริ่มจำได้ นะ การทรงจำ เป็นธรรมมีอุปการะมาก ต่อการใคร่ครวญธรรม ถ้าจำได้ จะเกิดการใคร่ครวญธรรมได้ อาตมามาดูในพระสูตรนี้แล้วเนี่ยมองเห็นว่า เราเคยถูกสอน การใคร่ครวญธรรมมาแบบผิดๆเหมือนกัน เราเคยถูกสอนการใคร่ครวญธรรมว่านั่งคิดติดตึกเอาเอง กลายเป็นเราเนี่ยนั่งปรุงแต่งเอง ปรุงแต่งธรรมะเองไม่ใช่ ฉะนั้นหลักการ รู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอน ที่ศาสดาบัญญัตินี้ การใคร่ครวญธรรมจะเกิดจากสัญญาการทรงจำ ที่เราจำได้การจำเกิดจากการฟัง นะนี่ ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราปรับใหม่ เราต้องฟังคำพุทธเจ้าให้มาก ฟังแล้วจนจำได้จากจำได้จะเกิดการใคร่ครวญ เราเอาคำพุทธเจ้ามาใคร่ครวญเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ธรรมะพุทธเจ้าจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ อืม เมื่อธรรมทนต่อการเพ่งพิสูจน์มีอยู่ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ความเพียรพยายามนั่นเอง นะ อ่าเนี่ยมันจะเป็นไปตามลำดับอย่างนี้ อ่า ประโยชน์ของสุตตะเนี่ย มีมาก นะแล้วก็ แก้ได้หลายเรื่อง นะ การมีสุตตะ แก้ปัญหาคนที่ทุศีลได้ แก้ปัญหาคนที่ราคะกล้าได้ แก้ปัญหาคน มักโกรธได้ แก้ปัญหาคนฟุ้งซ่านได้ นะ ผู้เจ้าแบ่งคนเป็นสิบจำพวกมีห้ากลุ่ม นะ ทุศีล มีศีล ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ทั้งหมดนี้สามารถไปเป็นอริยบุคคลได้ ด้วยสุตตะ สุตตะคือคำพระพุทธเจ้า ทำยังไงพระองค์บอกว่า ให้เธอกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร พหูสูตรคือการฟังมากฟังบ่อย หรือการสัจชายะ คือใช้ปากพูดคำพระพุทธเจ้าออกมา เรียกสัจชายะ จะเป็นอาหารของความเป็นพหูสูตร นะนั้นถ้าเราไปดูในหนังสือสาธยายธรรมเนี่ย จะบอกพระสูตรนี้ไว้ให้ ว่าอาหารของความเป็นพหูสูตรคือการสัจชายะ สาธยายธรรม นะ ดังนั้นกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือทำความเข้าใจ เมื่อทำความเข้าใจแล้วเราจะรู้ชัด ซึ่ง เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคือรู้ชัดหนทางการหลุดพ้น อ๋อหลุดพ้นต้องทำอย่างนี้ ต้องนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้ใช่ไหม และรู้ว่าถ้าจิต เคลื่อนหลุดออกไปให้ละนันทิ ดึงจิตมาไว้กับกายคตาสติ ทำอย่างนี้ไป จนทั้งสามารถหลุดพ้นได้ เพราะเมื่อเราทำอย่างนี้เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของจิต ว่าจิตเคลื่อนไปยังไง จะเห็นจิตมีมามีไปมีมามีไปอยู่อย่างนี้ ขณะที่มามีมามีไปเราจะเห็นสิ่งหนึ่งหายไป สิ่งหนึ่งเกิดขึ้น เรานั่งรู้ลมหายใจอยู่เนี่ย เราจะเห็น ความคิดเกิดขึ้น หลุดไปละ พอเราละนันที่คือความเพลินเราจะเห็นความคิดดับไป แล้วเรากลับมารู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจไปสักพักหลุดไปอีกแล้วความคิดเกิด รีบละนันทิความคิดดับ โยมทำไปมากเข้าโยมเริ่มเห็นครบวงรอบ ขณะที่จิตเคลื่อนไปผู้เจ้าบอกเธอจะเห็นสมุทัย ขณะที่เธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ เป็นสมุทัยและนิโรธของอะไรของนามธรรมถูกต้องไหม นามธรรมคือความคิดความนึกความรู้สึก จากนั้นเห็นครบวงรอบยังไง ขณะที่จิตโยมหลุดไปโยมเห็นเกิดใช่ไหม ขณะเกิดมีอะไรดับรู้ไหม ลมหายใจดับถูกต้องไหม เคยรู้ลมหายใจอยู่ไม่รู้ละ ไปรู้ความคิด แสดงว่าลมหายใจดับใช่ไหม ลมหายใจเป็นอะไรเป็นรูป พุทธเจ้าบอกลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นะ แสดงว่ารูปดับนามเกิด พอเราละนันทิ นามดับ ลมหายใจเกิดรูปเกิดใช่ไหมอืม ใครเห็นแบบนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้นั้น เป็นผู้กำหนดรู้ การเกิดดับของรูปและนามได้ ในโลกธาตุนี้ก็มีการทำงานแค่ วิญญาณกับนามรูปแค่นั้นเอง ถ้ากำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ พระองค์บอกว่า ไม่มีสิ่งใดๆ ที่อริยสาวกผู้นั้น จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ไม่ต้องทำแล้วทำแค่นี้ ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตหลุดพ้นเลย การละความเพลินของเราจะละได้เร็วขึ้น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 เรื่อยๆเรานั่งสมาธิเนี่ยจิตหลุดไปปุ๊บ เราก็คิดต่อเพลิน ขณะที่เราคิดต่อเนี่ยเรียกว่าเราเพลิน นันทิแปลว่าความเพลิน นะ ขณะที่เราเพลินเรียกอีกอย่างว่า จิต ผูกติดกับอารมณ์ เพราะอำนาจของความเพลิน หรือเรียกว่าสัญโยคะ จิตมีสัญโยคะคือจิตกำลังผูกกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ขณะที่จิต มีสัญโยคะคือผูกกับอารมณ์ เรียกว่าจิตมีสาราคะ คือความพอใจอย่างแรงกล้า หรือความกำหนัดกล้า เพราะมันจะผูกกับอารมณ์ไม่ยอมปล่อย พอเราละนันทิปุ๊บ จิตที่เคยผูกกับอารมณ์ก็ดับ นะ จิตที่เคยเพลินก็ดับ จึงเรียกว่าละความเพลิน หรือเรียกว่าละ การผูกจิต ติดกับอารมณ์ นะเห็นนะ นี่ ละแล้วเอาจิตมาตั้งอยู่กับอะไร เอาจิตมาตั้งอยู่ที่กาย การเอาจิตตั้งอยู่กับกายมีอะไรบ้าง นั่งรู้ว่านั่ง ยืนรู้ว่ายืน เดินรู้ว่าเดิน นอนรู้ว่านอนได้หมด หรืออยู่กับลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออก ก็ได้ เป็นการเอาจิตตั้งอยู่กับกายทั้งสิ้นเป็นกายคตาสติ นะ พอเอาจิตตั้งอยู่กับกาย เรากำลัง สำรวมอินทรีย์ไหม สำรวม สำรวมใจ ให้อยู่กับกาย ดังนั้นเรียกได้อย่างว่าเรากำลังมีอินทรีย์สังวรหรือสังวรสำรวมอินทรีย์ นะ หรือเรียกได้อย่างว่าเรากำลังเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ละการเพ่งอันอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย ดำรงอยู่ในการเพ่งอันอาศัยอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวนั้นที่ ให้จิต อาศัยอยู่หรือเพ่งอยู่คืออะไร คือกายหรือรูปหรือลมหายใจ แค่นั้นเอง เห็นไหม หลักการไม่ได้ซับซ้อนอะไรหลักการพื้นๆง่ายๆ นะ แต่มีความลึกซึ้งปราณีตเป็นเหตุให้หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ นะ <coughs> เนี่ยทำเท่านี้ ความรู้อย่างนี้ ไม่มีใน คนที่ไม่ได้สดับในคำของตถาคต ปุถุชนไม่สนใจ อริยะจะสนใจ หรือผู้ที่กำลังจะเป็นอริยะจะสนใจ นะ โยมมีความรู้อะไรก็ตาม ความรู้นั้น ช่วยให้พ้นตายไม่ได้ ช่วยพ้นความแก่เจ็บตายไม่ได้ แต่ความรู้ตรงนี้ทำให้พ้นได้ นะ และผู้เจ้าบอกว่าการตอบแทนใดๆก็ไม่ไม่สมประโยชน์กัน กับการได้รู้อริยสัจสี่ นะ